ท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องราวของวงดนตรีลูกทุ่งนะครับก็ต้องบอกว่าในหนึ่งวงเนี่ยประกอบด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนักร้องตัวหางเครื่องนะครับหรือว่าแดนเซอร์รวมทั้งนักดนตรีนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับบอกว่าวงดนตรีต้องมีบุคคลนี้นั่นก็คือโฆษกประจำวงครับ
และแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะได้รับเกียรติมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านเป็นโฆษกประจำวงดังของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นวงของสายัณห์ สัญญาพุ่มพวงดวงจันทร์สุนารีราชสีมารังสีเสรีชัยนะคะต้อนรับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะคุณสุบิน สันติเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะฮะคุณสุบินนะครับอยู่มาแล้วหลายวงเมื่อกี้นี้หมดไหมฮะที่น้องน้อยบอกมา
ครับ มันมันมันใช้เวลานานนะที่เราอยู่นะเพราะดนตรีลูกทุ่งสมัยก่อนจะไปอยู่เขาวันสองวันเขาไม่รับหรอก
อ่า ครับ ครับ
อย่างกันเองเกรงใจก็มีห้าปีสิบปีขึ้น
โอ้โหต่อหนึ่งวง
ถึงจะอยู่ได้ ตอนหนึ่งวงฮะ
นะครับเริ่มต้นนะครับครั้งแรกกับการเป็นโฆษกให้กับวงในก่อนครับ
ค่ะ
วงแรกในชีวิตเลยใช่ไหม
ฮะ
ก็คงจะเป็นนักร้องที่บางทีล่วงลับไปแล้วนะ
ครับ
อย่างสวงสันติอย่างเงี้ยพี่สวง
อื ม
อืม
นักร้องนักประพันธ์เพลง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อพี่สวงก็ศิลปินแห่งชาติชายเมืองสิงห์
อืม อ่าฮะ
นะเดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อ
นี้ก็ป่วยเหมือนกันพี่ชายนะ
ค่ะ
อืมครับ
ก็จากนั้นก็มาอยู่คัมภีร์แสงทองร้องไห้กับเดือน
อ๋อ
พอเลิกจากคัมภีร์ก็มาอยู่พุ่มพวงดวงจันทร์แต่พุ่มพวงอยู่นานหน่อย
ครับ
กี่ปีคะ
อืม
สิบห้าสิบหกปี
อืม
โอ้โหนะครับ
อยู่พุ่มพวง
อืม
ก็เรียกว่าเสน่ห์ของการเป็นโฆษกหน้าที่ของเราคืออะไรครับ
หน้าที่คือถ้าจะบอกว่าโฆษกบางท่านไม่เข้าใจนี่คือว่าเอ๊ะขึ้นเวทีแล้วก็ใส่สูทผูกเนคไท
ค่ะ
เออ
ประกาศศิลปินไม่ใช่นะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
โฆษกที่ลงจากรถต้องหาเครื่องขยายแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ต้องวิ่งไปหาเครื่องขยาย
อ๋อ
ว่างานนี้งานวัด
อืม
งานจ้าง
อ่า
ค่ะ
งานเสี่ยงงานปิดวิก
อ่า
ค่ะ
ครับ
นี่คือต้องต้องต้องรู้งานข้างหน้าด้วย
อ่าไปรู้กันเสร็จปั๊บสมมติว่าปุ๊บพอไปหาเครื่องขยายก็เริ่มจับไมโครโฟน
อืม
จับไมโครโฟนพูดก่อนแล้ว
ขึ้นมาประชาสัมพันธ์ก่อน
ประชาสัมพันธ์ก่อน
ให้เสียง
ตั้งแต่ตอนเย็นๆเลยเหรอคะ
ตั้งแต่เย็นเพราะคนออกจากบ้านนี่คนชนบทที่มาเย็นนะ
อ๋
เขาต้อง
อ๋อ
อ
มาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ให้เขามาดูรอบแรกว่าเดี๋ยวรอบค่ำเขาตัดสินใจจะมาดูหรือเปล่า
อ๋อเชิญแขกเอ
อ๋อแสดงว่าเขามาดูลาดลาวอ๋
เชิญแขกไว้ก่อนดูลาดเราไว้ก่อน
อ
อ
นะ
โฆษกนี่ก็คือตอนนั้นยังไม่ได้ขึ้นเวที
ยังยังยัง
ค่ะ
ก็พูดพูดอยู่ข้างหลัง
ครับ
อ่า
นะฮะพูดว่าเดี๋ยวจะเจอกับใครอะไรยังไง
อ่า อ่าจะเชิญจากใครตลก
อ่า
นี่
คณะอะไรดังเดี๋ยวนี้พบกับท่านแน่นอนศิลปิน
ค่ะ
อืม
นักร้องในทีมงานมีใครที่มีชื่อเสียง
อ๋อ
อ่าฮะ
ต้องบอกให้เขารู้
อ่าฮะ
อืมแล้วพอถึงเวลาที่จะไปขึ้นบนเวทีตอนกลางคืนเนี่ย
ครับ
ก็สองทุ่มครึ่งโดยประมาณของดนตรีลูกทุ่งทุกวง
ครับ
ค่ะ
คือระหว่างที่เราพูดเนี่ยเราสามารถเตรียมพร้อม
อืม
เพราะดนตรีแต่ละวงจะมีเพลงมาร์ชของวง นะเขาเตือนให้
อ๋อ
อืม
รู้ว่าต้องเตรียมพร้อมแล้ว
อ๋
อืม
ที่จะรับหน้าที่
อ
ครับนะฮะ
อืมนะ
ครับผมในช่วงเพลงมาร์ชขึ้นก็แสดงว่าวงเตรียมเปิดแล้ว
ต้องเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว
นะครับพอเปิดมาปุ๊บโฆษกขึ้นไปเลย
ค่ะ
ขึ้นได้
นะครับ
อืม
เลยนะ
นะแล้วโฆษกเนี่ยจะต้องเป็นตัวยืนตั้งแต่เริ่มต้นโชว์จนถึงจบเลยป่ะฮะ
เออจะโชว์วงจบเขาเรียกเพลงโชว์วงนะ
ฮะ
จะมีหางเครื่องอย่าบอกแดนเซอร์สมัยก่อนไม่มี
อ่า
เออเป็นหาง
คำว่าแดนเซอร์มี
ใช้คำว่าหางเครื่อง
เครื่อง
หางเครื่อง หางเครื่องจบพับนี่เราต้องสวัสดีท่านผู้ชม
อ่
อืม
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายงานนี้
า
อืม
งานวิกงานวัดต้อง
อ่า
ครับ
ประกาศให้รู้ว่า
ค่ะ
ครับ
ให้เขารู้ว่าวันนี้เรามางานวันนี้
อืม แล้วเป็นโฆษกวงลูกทุ่งนี้ต้องตลกด้วยไหม
อ่า
ตลกบางครั้ง ช่วงที่ก่อนที่หัวหน้าวงจะออกเนี่ย
ฮะ
จะมีตลกเรียกตลก
อืม
ก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
เป็นอีกคนหนึ่งเรา
ก็จะมีอีกทีมหนึ่ง
อ๋ออีกทีมหนึ่ง
เราก็ต้องช่วยแจมเขาด้วย
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ่า
โฆษกนี่ต้องแจมกับตลกด้วย
แจมกับตลกด้วย
อ่า
อ๋อ
เพราะเราต้องปูเรื่องให้เขา
ค่ะ
อ๋อ
ว่าวันนี้จะเล่นเรื่องอะไรตลกจะเล่นเรื่องอะไรต้องปูให้เขา
แสดงว่าต้องมีการเตรียมกันก่อน
เตรียมเขาก่อนเตรียมก่อนอ่า
อืม
อืม
แล้วต้องเตรียมกับเอ่อนักร้องประจำวงไหมคะห
นักัร้อง
วหน้าวงไหม
หัวหน้านี่เขาอยู่ที่เรา
อ่า
อ๋อ
เขารู้ว่าเราเนี่ยพิธีกรกับตลกเนี่ยส่วนมากจะพักอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
สามารถพูดคุยกันได้รู้กันว่าเดี๋ยววันนี้จะเล่นเรื่อง
อืม อืม
เออวันนี้จะเล่นมุกนี้นะ
อะไร อ่ามุกนี้นะ
ครับ อืม
อืม
จบยังไง
ค่ะ
เวลามีไว้จำกัดหรือไม่เขาจะมีเวลาเขาบอก
อืม ครับ
อืม
อาจำได้ไหมครับว่า บทไหนที่เวลาจะประกาศให้กับพุ่มพวงดวงจันทร์ออกมาหน้าเวที นะครับเวลาประกาศเนี่ยเขาต้องประกาศยังไงฮะสมมติว่าจะพบกับพุ่มพวงดวงจันทร์ไม่ใช่อยู่ดีก็พบเลยอย่างนี้
ไม่ใช่ครับเพราะเราต้องรู้ว่าวันนี้เราไปนักร้องคนไหน
อืม
เขาจะมีที่มาที่ไป
อืม ค่ะ
เราจะต้องเราจะต้องร่างของเราไว้เลย
อ๋อ อ่า
จากท้องทุ่งอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเด็กสาวที่มีนามว่าลำพึงจิตหาน
ครับ
ผู้มีใจรักกับเสียงเพลง
อืม
เดินทางด้านต้นพบคุณพลเพลงแหล่ชื่อดังของเมืองไทยใบพจน์เพชรสุพรรณเราต้องบอกมาเป็นกร
อืม
อ๋อ
อ
แล้วสืมัยก่อนถ้าใครปล่อยได้ยาวคนนั้นเก่ง
ม
อ๋อเหรอฮะทำไมฮะ
อ๋อ
คนดูนี่เขาจะเขาจะนั่งตั้งใจฟังว่าจะพูดได้ขนาดไหน
ยิ่งยาวยิ่งเก่ง เอาละดูโฆฟังโฆษกนะ
เขาเรียกว่าเอาภูมิ เอาเอาภูมินักร้องเนี่ยหรือว่าประวัตินักร้องเนี่ยมาเล่า
อ่า เล่าได้หมดเท่าไหร่ยิ่งดี
อ๋อจำได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี
อ๋อ
ยิ่งดีเขาเขาไม่มีมา
อืม
อืม
เฮ้ยห้าวปล่อยเต็มที่
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าสมัยนี้โอ้โหนานไม่ได้แล้วนะ
ไม่นานไม่ได้
คนรอดูนักร้อง
โหเลยโหเลยโหแล้วนะ
โหแล้วโหแล้ว
เออนะคะ
ฮะ
พอคนโหพับเนี่ยเราสมาธิเราเสียนะ
แล้ว เสียเซลล์ด้วยไง
อืม
สมาธิเราจะตั้งใจจะพูดต่อเนี่ยพูดไปได้แล้ว
อืม
โอ้แต่สมัยก่อนเนี่ยคนดูก็จะ
ค่ะ
คนดูเขาตั้งใจฟัง
เรียบร้อย
อืมเขาจะอินไงกับประวัติ
อืม
อ่า
กว่าจะมาเป็นนักร้องนักร้องอะไรอย่างงี้นะคะ
เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าคนนี้มายังไง
อืม
ค่ะ
มายังไงอะไร
และอย่างนี้เราก็คือเราต้องไปไปเขียนร่างเอาไว้ก่อน
คือ วันที่เราเข้าไปวันแรกเราก็คุยกันแล้ว
อืม
ค่ะ
เราก็ต้องรู้ว่าคนนี้อยู่จังหวัดไหนทำงานอาชีพอะไรมาก่อนบางทีรู้ทั้งชื่อพ่อแม่
อ่า
เราสามารถใส่มาได้หมดเลย
อ๋อ
แต่บางทีมันต้องเหมือนมันเหมือนมีเป็นบทเป็นกลอนอะไรเงี้ยอ่าสัมผัสอะไรอย่างงี้
อืม
อย่างนั้นมันก็จะง่ายขึ้นไง
ด้วยอ่ะ ค่ะ
อ๋อ
คือเราล่ามไปกับพูดมันจะง่ายขึ้น
อืม
พูดไม่สะดุด
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่า
ก็เหมือนกับว่ามีบทของเราแล้วก็เอาไปท่องในการทำการบ้านมา
อ่า เคยเห็นแสนนักประโคราชไปสายยันทิญญาแหละ
อืม
อ๋
อ๋อใช
นะนั่นเพื่อน่รักเพื่อนใคร่กันรุ่น
อ นี่
เออ
เดียวกัน
ครับผมนะ
อืม
ก็จะมีคำมีอะไรเข้ามาข้างล่างร่าง
ฮะ
อืม
คำไว้ก่อน
อืมนะครับ
อืมนะถือว่าเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะของโฆษกเนี่ย
เออ ครับผมเวลาเดินสายไปตามต่างจังหวัดนะครับมันก็แน่นอนว่าก็มีแต่บางที่ก็มีความลำบากนะเวลาวงดนตรีลูกทุ่งจะเข้าไปเล่นในแต่ละพื้นที่เนี่ยความยากลำบากในการเดินทางสมัยก่อนนี่ยังไงบ้างครับ
ความลำบากคือเส้นทางที่เราไม่รู้ หนึ่งถนนหนทางสมัยก่อนเดี๋ยวมากจะเป็นทางลูกรัง
ฮะ
อืม
คำว่าลาดยางมะตอยนะหายาก
คือฝุ่นตลบดินแดงกันเลย
ถ้าวงดังได้ตังค์หน่อยก็เล่นตามตัวจังหวัดอำเภอ
ครับ
ค่ะ
ถ้าวงไม่ได้ตังค์ก็ <laughs> ต้องดิ้นเข้าไปลึกๆยิ่ง
อืม
อ๋อ
ลึกคนยิ่งอยากดู
ฮะ
เพราะสื่อยังไม่ถึงอ่ะเขาก็อยากจะดู
อ๋อ อ่าไม่เคยดูด้วย
นะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่เคยดู
อืม
แค่รถบัสวิ่งเข้าไปนี่คนหยุดเกี่ยวข้าวหยุดขุดมันแล้วต้อง
อ๋อ
เอ๊ะ
โบกมือกับรถบัสก่อน
ใครมาใครมา
อ๋อ
ว่าดนตรีมาแล้ว
อะไรอย่างงี้นะ เอ
นะฮะ
นะ
ครับผมนะฮะในรถบัสในขบวนเนี่ยก็จะมีเอ่อครบทุกคนเลย
อ
ทุกคนอยู่นั้นหมดนะแม้กระทั่งหัวหน้าวง
ค่ะ
อืม
นักร้องนักดนตรีหางเครื่องตลกพิธีกร เพราะสมัยก่อนคอนวอยยังไม่มีรถบัสคันเดียวไปได้หมด
อืม
อ๋อ
และค่ำไหนต้องนอนนั่นด้วยไหมฮะอา
รถ มันก็อยู่ที่สถานที่นั้นๆด้วย
ฮะ
อืม
บางทีเราไปเจอวัดวาอารามดีโรงเรียนดีเขาก็ มีที่พักให้
อ๋ออนุเคราะห์ให้นอน
อ่า
อืม
พักสักคืนหนึ่ง
อ่านอนพักที่นี่เดี๋ยวแสดงเสร็จแล้วไม่ต้องไปนะกลางคืนทางเปลี่ยวลำบาก
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่มีจริงก็ หาลุ่มน้ำเป็นที่อาศัยแล้วกัน
อ๋อเหรอยังไงฮะ
อาจจะมีน้ำตกมีสะพานที่สามารถจอดนอนได้อาบน้ำได้
ทำไม นอนได้อาบน้ำได้
อ๋
อ่าต้องใช้ระบบนั้น
อืมมีน้ำให้ทานอะไร
อ
มีน้ำไม่อาบครับ
อย่างเงี้ยนะคะ
ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าแบบว่าชีวิตไม่ได้เรียบง่ายเลยนะสมัยก่อนเวลาเดินสายเนี่ย
อ่ะ
โอ้ยไม่ได้สะสวยแต่ลำบาก
ไม่ได้สะสวยเลยนะฮะโอ
นะ
เออ้นะอาค่ะแล้วเอ่อโฆษกสมัยก่อนกับพิธีกรในสมัยเนี้ยมันต่างกันเยอะไหมคะ
โอ้ยต่างกันเยอะที่สมัย
ค่ะ
ตรงไหนฮะ
สมัยนี้เดี๋ยวก็ ไปถึงเขาเวทีเขาคอยต้อนรับเราอยู่แล้วแล้วก็ สวมเสื้อนอกผูกเนคไทก็ขึ้นประกาศได้แล้ว
อืม
ค่ะ
ประกาศเสร็จแล้วก็รับค่าจ้างรับรางวัลรับค่าตัวกลับได้แล้ว
อืม
อืม
แต่รุ่นสมัยอาต้องพูดตั้งแต่ไปถึงเลย
ครับ
ไปถึงก็พูดเสร็จ
ค่ะ
ค่าตัวนี้ยังไม่หวังว่าจะได้รับนะ
ฮะ
อืม
ยังห้าสิบห้าสิบ
เอาทำไมครับ
ก็ยังไม่แน่นอนว่าจะได้หรือไม่ได้
ยังไม่รู้ว่าปิดได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเหรอคะ
อ๋อ พอปิดแล้วพอไปหักค่านู้นค่านี่ค่านั่น
ค่านู่นค่านี้ก่อนนะ
อ่า
โฆษกนี่เป็นแบบสุดท้ายเลยเหรอ
สุดท้ายสุดท้ายนะเออ
สุดท้าย
อืม
เราจะต้องไปเลี้ยงส่วนใหญ่ก่อนหมายความว่าอ้าวเพื่อแดนเซอร์หรือหางเครื่องก่อน
อืม
ค่ะ
พอเขาต้องกินต้องใช้นักดนตรี
อ่า
นักร้อง
ครับ
ทีนี้ส่วนเหลือก็จะมาเป็นพิธีกรหรือว่าโฆษกกับตลก เราจะมาหารกันได้คนเอาเท่าไหร่
อ๋อ อ
อืมืแล้วค่าตัวของโฆษกอะอยากรู้อะสมัยก่อนอะเขาจ่ายกันประมาณเท่าไหร่คะ
ม
บอกเลย
เป็นวันหรือว่าเป็นเดือน
เออเป็นเป็น เป็นเป็นคิวเลยใช่ไหมฮะ
ยังไงคะ
เป็นวันนะวันวัน
เป็นวันเขาเรียก
เป็นวัน
ต่อวัน
ว่าได้ต่อวัน
วันต่อวัน
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเคยเคยได้มากที่สุดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ได้มากที่สุดก็ค่าตัว
สมมุติว่าวันนี้ปิดวิกมาแบบโอ้โห
เต็มที่ก็ไม่เกินหกร้อยบาท
อืมหก
หกร้อยเหรอ
หกร้อยบาท
ร้อยอืมต่องานต่อคืน
แล้วเขาจ้างกันอยู่ที่ค่าตัวประมาณเท่าไหร่อะคะสมมติจะจ้างวงอ่าพุ่มพวงจ้างวงของสายันน่ะ
ต่อคืนครับ พุ่มพวงตอนนั้นบอกราคาได้ไหม
ได้ครับสมัยนู้น
นะ สามหมื่นกว่าบาท
ถือว่าแพงยังครับ
แพงนะสามหมื่นบาทยุคนั้นแพง
แพงและสามหมื่น
แพงที่สุดไหมคะ
นะครับ
แพงแล้วสามหมื่นกว่าบาทที่แพง
อืม
มีแพงกว่าของพุ่มพวงไหมคะ
มีสายันฮะ
สายันอืม
สายันแพงกว่า
ถึงหลักห้าหมื่นเลยไหมครับ
ถึงห้าหมื่น
ถึงห้าหมื่นเลยนะครับ
แล้วก็
อ๋อ
คืนหนึ่ง
มาอยู่พี่เพลินพี่เพลินก็ไม่สูง
อืม
พี่เพลินก็หลักไม่เกินสองหมื่นบาทเพลินพรมแดนทั้งวง
อ๋อ ครับนี่นะฮะ
โอ้ สมัยก่อนนะเนาะก็คงจะแพงอยู่อะ
ทั้งวงนะ
อืม
อืม
นักร้องนักแต่งรวมแล้วเป็นร้อยชีวิตนะ
ครับ
นั่นคือหลักหมื่น
อืม นะคะโฆษกได้อยู่ประมาณหกร้อย
อืม
หกร้อย
ครับอืมนะฮะ
อืมนะคะแล้วถ้าเกิดมีปัญหาบนเวทีเงี้ย
เออ
โฆษกต้องวิ่งไปก่อนเลยไหมคะ
เราเราต้องแก้ตัวนี้คือจะแก้ตัวนี้เราแก้ทางจุดแรกก่อน
ครับ
ก่อนที่เราแสดงเราออกไปสวัสดีเราต้องต้องแก้จุดนี้ก่อน
อืม
เราต้องรู้ว่างานที่เราเล่นเป็นงานอะไรใครคือเจ้าภาพ สถานที่แห่งนี้ใครเขาดูแลอยู่
อ๋อ
จำไว้ว่าที่ไหนมีศาลที่นั่นมีเจ้า
อ๋อหมายความว่าเราก็ต้องทักทาย
<laughs> ขอบคุณเจ้าไว้ก่อนนะทีนี้อ่า
อ่า
ขอบคุณเออ
อะไรก็สบายแล้ว
ขอขอบคุณเออเจนั่น
เออ
เออเนี่ยนะโอ้
เจนี่เจ้าของ
อ่
โห
วันเกิดที่จ้างมา
า
ฝากเนื้อฝากตัวทีนี้ใครก็ไม่กล้ายุ่งแล้วเออ
เออสอสออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรกันนะ
ถูกต้องครับอันนี้สำคัญอย่าลืมเลยอย่าลืมเลย
แล้วต้องขอบคุณบ่อยๆไหมคะ
ฮะ
ก็ครั้งสองครั้งพอ
อ่า
อืม
คนเราคนไทยชอบยอนะ
อ่า
อืม
ยิ่งยอเท่าไหร่ยิ่งดีใจ
ครับ
อย่าไปยุ่งกับเขานะนี่น้องฉันนะเพื่อนฉันจะจะแสดงตัวว่าเออพวกกันอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผม
ทำให้ริ้วล้อบริวารเขาเลยเกรงใจเฮ้ย
อืมแล้วข้อมูลอย่างเงี้ยอาหามาจากไหนสมมติว่าไปไปอยู่สนาม
ต้องหาต้องหา
อืม
เนี่ยใครดูใครคุมตลาดนี้ยังไง
ไป
เออ
แม้แต่โรงเรียนเราก็ต้องไปหาว่าใครเป็นผอ.ใครเป็นภารโรง
อ๋อเหรอฮะ
เพราะเราต้องขอบคุณเขานี่เวลาเราเล่นเสร็จ
อ๋อใช่ไหมฮะ
อืม
ขอบคุณที่มาทำความสกปรกสนามอาจจะไม่สวยอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ห้องน้ำห้องสุขาก็ได้ธุรการภารโรงช่วยพวกเรา
อืม
ต้องขอบคุณเขาด้วย
นี
นี่
โอ้โหเขาเรียกว่า
เออความแตกต่างเนาะ
เนาะความแตก
ต้องแตกต่าง
มันเยอะมากอ่ะ
ต่างจริงๆเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ
ต้องเก็บหมด ครับ
ค่ะ
ยุคสุดท้ายยุคหลังๆก่อนที่วงดนตรีลูกทุ่งจะสลายหายไปนะครับอาทำให้กับวงดนตรีวงไหนครับครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายเลย
ที่เป็นแบบลักษณะวงใหญ่ๆแบบ
เป็นวงใหญ่ๆนะ ก็คงจะเป็นสุนารีราชสีมา
อืม
อืม
สุนารี
ครับ
อยู่กี่ปีคะกับพี่สุอะค่ะ
สุนารีเจ็ดปี
เจ็ดปีนะฮะแล้วก็
อืม
จะพูดได้มาตั้งเป็นสาว
เลิก ตั้งแต่เป็นสาวเลยเนาะเออแรกๆเลยที
อ่า
ตั้งแต่เป็นสาวยันมีบุตรมีอะไรก็ออกก็แยกย้ายกัน
เดียวนะครับ ครับแต่
อืม
แต่ก็ยังเจอกันอยู่
ว่าทุกวัน ยังเจอกันอยู่
ยัง
อืมนะ
นะฮะ
เจอยังพูดคุยกันอยู่
เสน่ห์ของวงสุนารีเป็นยังไงบ้างคะอาตอนนั้น
คือเสน่ห์ก็คือความเป็นกันเองอะนะ
อืม
ศิลปินลองได้ชื่อว่าเป็นหัวหน้าวงแล้วไปไหนไปลูกน้อง ความรักใคร่มันก็มากขึ้น
อืม
อืม
บางทีไปเจอหัวหน้ามันก็มาที่เวลาที่เขาลองแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นห่างกันไป
แต่สุนารีนี่ไม่เขาเรียกว่ากินข้าวก็อยู่กับลูก
ไปไหนไปด้วยกัน
ลุย
น้องตรงนี้เลย
อิ่มไหนอิ่มกันนอนไหนนอนกัน
เออ
อย่างนั้นได้
นะครับ
เออ
หลังๆนี้อายังคงรับงานโฆษกให้กับนักร้องรุ่นใหม่ๆบ้างไหมครับ
ก็มีช่วงที่ คือต่างวงต่างๆหยุดไปโดยปริยาย
อ่า
ค่ะ
ก็จะเป็นไปยืนให้เป็นหลักของคอนเสิร์ต
ครับ
คอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างงานวัดนี้มีเวทีตั้งเป็นหลักอยู่
อืม
อ่าฮะ
เจ็ดวันฝั่งรื่นมิตรเก้าวันนักร้องเก้าคน
ค่ะ อ่า
อืม
เราก็จะไปยืนเป็นโฆษกให้แ
อ๋อ
อืม
ต่ละวันนักร้องจะไม่ซ้ำกัน
ค่ะ
วันนี้จะเป็นตั๊กแตนชลดาพวกนี้หญิงธิติการ
อ๋อ
อ่าฮะ
คืนต่อไปต่ายอรไทยไม้พิรมพร
ค่ะ อ่า
แล้วแต่เขาส่งไป
อ๋อ
อืม
เราต้องตัวยืนคือยืนทุกวันบางทีมันก็จำเจนะยืนทุกวันเนี่ย
อืม เอออยู่
ค่ะ
ก็
ที่เดิมวัดเดิม
อยู่ที่เดิมที่เดิม
สถานที่เดิม
เวทีเดิม
วัดเดิมขอบคุณ
เจ้าที่ก็คนเดิมเจ้า
หันไปที่เจอคนหน้าคนเดิมอีกแล้ว
อ่ะเดิมเดิม
เมื่อวานก็มา
มาวันนี้ก็มา
เออนะฮะ
อืม
ก็เลยลาออกมาอยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่บันเทิงแต่ว่าเป็นรำวงชาวบ้าน
อืม
อ๋อ
มาเป็นพิธีกรให้กับรำวงชาวบ้านออสโปเอส
อ๋
เป็น
อืม
อ
พิธีกรด้วยนะร้องเพลง
ครับ
ร้องเพลงด้วย
เพราะเพราะเราเป็นนักร้องมาก่อน
ค่ะ
ครั้งแรกนะกล้าพูดได้เต็มปากว่าคนที่
อืม
เป็นตลกเป็นนักร้องดังเนี่ยต้องเป็นนักร้องมาก่อน
อ๋อ
ศิลปินดังๆนี่ถ้าไม่ร้องหมอลำก็ร้องเพลงเชียร์ชาวบ้านอยู่ก่อน
คือจะต้องมีพื้นฐานการร้องเพลงบ้างล่ะ
พื้นฐานการร้องเพลงก่อนนะ
อ๋อ
ถึงจะเป็นได้
ครับอืมนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น feel แบบว่าเหมือนรำวงโฆษกรำวงกับโฆษกลูกทุ่งต่างกันยังไงฮะ
รำวงฮะ โอ้รำวงเหนื่อย
อ๋อเหรอ
เหนื่อย
เหนื่อยฝ่าเหนื่อยฝ่า
ต้องพูดตลอดงี้เหรอคะ
เหนื่อยกว่ายังไงฮะ
พูดตลอด เพราะว่าโฆษกลูกทุ่งเรามีสคริปต์ช่วงนี้เจ็ดเพลงนี้ศิลปินนักร้องเจ็ดท่านประกาศชื่อเพลงพร้อม
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้รำวงนี้เราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง
อือหือ
อ๋อ
เขาจะขออะไรมางี้เหรอคะ
อ่าเขาจะขอมา
เขาจะขอจังหวะอะไรยังไง
ค่ะ
อ่า
ก็ต้องจับ
ระหว่างเราร้องไปพูดไปเนี่ยพอเราเบรกจะพูดต่อพับ มีขึ้นมาแล้ว ในชิงดีมาขอเหมาในจังหวะนี้ขอเพลงนี้ด้วยเราต้องเปลี่ยนกระทันหันเลยอย่างนั้นไม่
เออ
อ๋อ
ถูกใจคนเหมาเดี๋ยวไม่พอใจอีก
เออใช่ใช่
อ่า
นะฮะแล้วถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบเหมือนตีกันหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแก้สถานการณ์ยังไงฮะ
เออ แย่งแย่งอะไรนะเขาเรียกว่าแย่งแย่ง
แจ้งสาวรำวงอะไรอย่างเงี้ย
สาวรำวงกัน
แย่งสาวลำวงเหรอ
ยังมีไหมฮะในยุคนี้
คิดว่าถ้าพูดลำวงเอาจริงๆนะคงจะยากนะ
ฮะ
เพราะคนที่ไปลำวงชาวบ้านนี่โทษเถอะคนแก่ทั้งนั้นนะ
อ๋อ
อย่าว่าแต่ไปชกต่อยกันเลยนะ
ฮะ
ขึ้นบันไดสามขั้นยังจะขึ้นไม่ไหวอยู่แล้ว
ขาสั่นพับพับพับนี่เห
เออ
เอ
รอ
นะฮะ
อจะไปชกต่อยคงไม่มีหรอก
ครับ ครับ
โดยมากจะมีรอบๆนอก
อ่า
อ๋อ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเวทีลำวง
อืม
อืม
เพราะเล่นมาสามปีที่ต่อยเวทีนี่แทบจะไม่เจอเจอ
อืมต่อยบนเวที
อืม
จะเจอรอบไม่มีไม่มี
ไม่มี
อืม
อ๋ออืม
ถ้ารอบนอกไม่รู้
รอบนอกไม่รู้
อ่า
อ่า
อาไปคอมเมนต์กันข้างนอกเราไม่รู้ไง
อ่า
เออ
อ่าเขาอยู่ข้างนอกแล้วก็มีเรื่องกัน
ครับ
อืม
ทีนี้ถ้ามีเรื่องพับนี่กระเทือนถึงลำวง
อ๋อทำไมฮะ
ค่ะ
ผมอยากจะฝากนะใครที่มีทำวงลำวงก็อยากจะฝากไว้อนุรักษ์เพลงลำวงนะ
ครับ
อย่าไปมีอะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวมีปัญหาแล้วเขาสั่งระงับแล้วเดือดร้อนทั้งหมด
อืม
ลำวงหายไปสามสิบกว่าปี
ฮะ
ทางการไม่อนุมัติ
อะไรอะไรที่ว่าที่มันเพิ่มเติมนี่คืออะไรฮะ
ทำมันเพิ่มเติมคืออะไรคะ
มันหลายสิ่งอย่างที่ไม่ดีงามสำหรับลำวง นะ
อ๋อที่
อืม
อยาก
ไม่ใช่อย่างเช่นแบบจะมีโคโยตี้ก็ไปเต้นอะไรมันก็ไม่ใช่
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่
อ่า
ลำวงใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ว่าศิลปินร่วมอาชีพแต่อยากจะ
ค่ะ
อืม
ขอร้องนะ
เออ
อืมต้องอนุรักษ์เนาะ
อยากจะขอร้องอนุรักษ์
ลำวงก็ขอให้เป็นแท้ๆ
ค่ะ
ขอเป็นลำวงแท้ๆครับ
แบบนี้ ใช่นะฮะเอาละครับวันนี้รายการของเรานะครับต้องขอขอบคุณคุณสุบินนะครับที่มาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็มาเล่าเกร็ดน่าสนใจนะครับกับการเป็นอาชีพการเป็นโฆษกวงลูกทุ่งนะครับแหมวันนี้เราได้ความรู้เยอะเลยต้องขอขอบคุณมากๆเลยขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณ
ับ